โดนทั้งป๊อปและออฟจัดหนักตลอด แต่เป๊กก็ยังเอาตัวรอดมาได้ค่ะ
ฟิตมากครับ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพี่ป๊อปจะเอ่อเปลี่ยนสายมาเป็นสาย pop dance เพราะทุกคอนเสิร์ตเขาจะเต้นหมดเลย แล้วเขาเรียนเต้นอย่างหนักเลยนะครับทึ่งมากเขาพยายามเขาตั้งใจมากครับ ถึงแม้ว่าเขาจะแบบ move ยาก แต่เขา step แม่นมากครับ
อืมแต่แขกรับเชิญของเราคนนี้เขาก็โอ้ยเล่นเอาซะ เจ็บๆเหมือน
ตัวแรงเลย
คนตัวแรงอ่ะ
ตัวแรงเลยครับ ทั้งออฟทั้งพี่ป๊อปตัวแรงเลยนะครับ ก็คือเอ่อถ้าเกิดสองคนนี้นะครับ อยู่ด้วยกันทีไรนะ ตาย แล้วก็ เอ่อเป๊กตายนะครับ เพราะจะโดนจิกกัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสองคนนี้ก็จะขำมาก ก็จะเป็นคนที่ ปากแบบว่าคนนู้นคนนี้คนนี้แต่ว่าว่าเล่นๆอะไรครับแซว
ตอนอยู่บนเวทีรับทันไหม
ก็ พอได้ครับ เพราะว่ามีการบอกหลังเวทีว่า ซอฟต์ๆนะ
ส่วนเพลงความลับนะคะ ซิงเกิลล่าสุดของเป๊กที่ปล่อยออกมาได้สักพัก feedback จากแฟนๆก็ดีไม่น้อยนะคะ
ตอนนี้เพิ่งปล่อยเพลงซิงเกิลที่สี่จากอัลบั้ม Let's Move ไป ชื่อเพลงว่าความลับ คือเหมือนกับว่าคนทุกคนมีความลับใช่ไหมครับ ความลับของเป๊กก็คือการที่เป๊กชอบแอบชอบใครสักคน แต่บอกไม่ได้ไม่รู้ว่าจะบอกไปแล้วมันจะดีไหมอะไรเงี้ย แล้วเพลงนี้เป๊กได้มีโอกาสทำงานกับพี่ฟองเบียร์เป็นครั้งแรกนะครับ พี่ฟองเบียร์ช่วยแต่งเนื้อเพลงให้ ส่วนเป๊กกับชินก็จะช่วยแต่งเรื่องของเมโลดี้ ชินก็จะดูเรื่องทำนองอะไรไปนะครับ ซึ่งเป็นเพลงหนึ่งที่ภูมิใจนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วม มากที่สุดหนึ่งเพลงในอัลบั้มครับ เพลงนี้ก็ค่อนข้างเป็นเพลงที่มี สไตล์มี groove แล้วก็โน้ตของความเป็น อาร์ แอนด์ บี มากที่สุดนะครับ เพลงหนึ่ง ค่อนข้างแบบฝรั่งเลยครับ คือเหมือนกับว่าคนที่ซื้ออัลบั้มนะครับ เขาก็จะชอบเพลงเพลงความลับของเป๊ก เยอะเหมือนกัน
ใครที่กำลังมีความรักที่เป็นความลับบอกใครไม่ได้อย่างเพลงนี้นะคะ ดาวน์โหลดมาฟังกันให้อินตามกันไปเลยค่ะ ที่ดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สามศูนย์แล้วกดโทรออกค่ะหมดเวลาแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารแบบอัปเดตสุดๆ หรือจะพูดคุยกับ Music Update ได้ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช จี เอ็ม เอ็ม มิวสิกอัปเดต ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Music Update ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม Music สวัสดีค่ะ
Music Update.